ท่านหญิงจ้าว ผมรู้ว่าคุณมาที่นี่เพราะอะไร ใช่ค่ะ แต่ผมมีเงื่อนไขบางอย่าง โครงการนี้ผมจะยอมดำเนินต่อไป ก็ต่อเมื่อจ้าวเจียงออกจากตระกูลจ้าว งั้นฉันขอไปคุยกับครอบครัวก่อน งั้นฉันจะไปด้วย เดี๋ยวก่อนนางเสี่ยว ฉันได้หยกดีๆมามีอะไรให้นายดู งั้นเธอกลับไปก่อนเลย ขับรถดีๆล่ะ ไม่ต้องห่วงค่ะ ไหนผมขอดูหน่อย นี่เธอคือน้องสาวของฉัน โอ้ เธอสวยมาก เขาก็เหมือนผู้ชายโรคจิตทั่วไปนี่นา นี่คุณใจเย็นก่อนจะได้ไหม ใช่จริงๆด้วยเขาไม่เหมือนที่ฉันคิดไว้ ดูเหมือนฉันจะนำเกินไป มรกตนั้นสวยใช่ไหมล่ะ มันเหมือนสายสัมพันธ์ของเรา บอสหวง มรกต ฉันก็คิดว่ามันคือหินแตกหัก เหมือนฉันไม่นึกเลยว่าเครื่องหินแตกหักขนาดนั้นจะทำเครื่องประดับได้สวยงามขนาดนี้ เอ๊ะ ในโลกใบนี้มีแค่ท่านราชาหยกผู้คนเดียวนั่นแหละที่เรียกมรกตนี้ว่าหินแตกหัก โอ้ มันเป็นมรกตนี่เอง นี่ท่านเสี่ยว นั่นคือหลานสาวของกระผม โอ้ คุณผู้หญิง ผมชื่อเสี่ยวเก้อ ผมต้องขออภัยที่เสียมารยาทไปเมื่อกี้ เขาดูงี่เง่าแต่ก็น่ารักดี เป็นไปตามแผน นี่เธอเรียกพวกเรามารวมตัวกันที่นี่เพื่ออะไร ฉันไม่ได้มีเวลาว่างตลอดหรอกนะ เจ้าชิน ถ้าเธอไม่มีอะไรสำคัญก็อย่ามากวนท่านย่า หวงกุยบอกว่าจะดำเนินโครงการต่อไปให้ แต่เขามีเงื่อนไขว่าจะต้องไล่เจ้าเจียงออกจากตระกูล ท่านย่ามีความคิดเห็นว่าอย่างไร เราต้องคุยกันเรื่องนี้ก่อน ท่านย่า โครงการนี้ความงามมันไม่ได้เป็นแค่เพียงผลกำไร เราจำเป็นต้องทำตามข้อเสนอของหวงกุยก่อน แต่อย่างไรก็ตาม มันก็เกี่ยวกับชื่อเสียงของตระกูลจ้าว ท่านย่าได้โปรดให้ผมจัดการเรื่องนี้เอง